มีเรื่องการทำโทษของพี่ๆตำรวจนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ฮะก่อนที่จะไปเข้าข่าวนี้นะครับ
อืม
เราเคยนำเสนอใช่ไหมช่วงโควิด สิบเก้าก็มีมาตร่การป้องกันโดยเฉพาะใครไม่สวมหน้ากากอนามัย
ใช เออ
พอไม่สวมหน้ากากอนามัยปุ๊บบางพื้นที่นี่คืออะไรให้สกอตจัมป์
มีวิดพื้น
วิดพื้นไม้เรียวก็มีพอทำโทษเสร็จปุ๊บก็แจกหน้ากากอนามัยนะฮะแต่ว่าครั้งนี้ฮะไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยนะฮะหรือว่าไม่ได้ทำโทษคือคนที่โดนทำโทษเนี่ย
มีโอ้โฮ แล้วก็แจกกลับไงเออ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เมาเหล้าฮะคุณผู้ชมฮะแล้วไม่ได้เมาช่วงไหนก็ไปเมาช่วงที่มีการประกาศเคอร์ฟิวตอนกลางค่ำกลางคืน
โอ้โฮ อ้าวโฮ แล้วทำยังไงล่ะเนี่ยเออ
ตำรวจก็เจอฮะเจอแบบนี้ปุ๊บฮะจะทำโทษแบบไหนครับอ่ะเดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับทีมข่าว True four U ครับได้รับรายงานนะครับว่าทางตำรวจสภ.เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีร่วมกับตำรวจอาสาสภ.เมืองพัทยาก็กำลังเดินทางไประงับเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทนะครับจุดเกิดเหตุก็อยู่แถวแถวถนนพัทยานาเกลือครับไปพบกับนายณัฐวัฒน์แซ่หรือครับอายุ ยี่สิบสี่ ปี ก็ขี่จักรยานยนต์มาด้วยความเร็วฮะเสียงท่อก็ดังสนั่นหวั่นไหวเนี่ยนะครับแถมไม่สวมหมวกกันน็อกอีกด้วยแล้วก็ลักษณะเหมือนคนเมาฮะเอ้ยผมไม่ได้เมาอ่า
อา
ทางตำรวจก็เคย
ค่ะ
ขอตรวจสอบหน่อยซิอย่างเงี้ยพร้อมให้ทดสอบฮะเดินตามเส้นให้ตรงไหมปรากฏว่าเดินไม่ตรงฮะนี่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 เอียงไปก็เอียงมานะฮะอ่านี่นี่เป๋เป๋เป๋อันนี้น่าจะออกขวานแบบนี้นะฮะแทบแบบเซนิดๆนะครับเมื่อทางตำรวจก็มีการสอบถามก็ได้ใจความแบบนี้ครับว่าเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งกลับมาจากการดื่มเหล้า
อืม เป๋เลยอา อืม
กับกลุ่มเพื่อนๆในซอยโพธิสารและกำลังจะขี่จักรยานยนต์เนี่ยกลับที่พักซึ่งก็ห่างจากจุดที่กินเหล้ากับบ้านพักเนี่ยห่างกันประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับแต่ว่าด้านนี่ฮะมาเจอตำรวจเสียก่อนนะครับภายหลังฮะตรวจสอบนะฮะทางตำรวจเนี่ยก็มีการทำโทษนะฮะแต่จะเป็นวิธีไหนนั้นนะครับอ่ะไปดูพร้อมกันครับ
แกบอกว่าให้นั่ง
ร้องร้องร้อง พี่ให้ร้อง
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ตำรวจ ด่วนทำรวจ เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกส่วน อยู่ดำรงมาเป็นประชารัฐ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะจบเร็วๆเฮ้ยร้องให้จบนะมึง
เอ๊ะ
นี่แหละฮะ
จะวนกี่รอบคะ
นี่แหละฮะจำเนื้อไม่ได้
แหม ดูออกเลยเออ
นอกจากจะดูออกว่าเมาด้วยนะครับเผลอๆจะโดนข้อหาแบบลักลอบเข้าเมืองด้วยหรือเปล่าเพราะร้องเพลงชาติไม่ได้เลยนะครับนี่แหละฮะเป็นวิธีการทำโทษครับของพี่ตำรวจนะเพื่อจะดูว่าเอ๊ะสติเนี่ยยังอยู่ครบไหมนะครับซึ่งจากภาพจากคลิปที่เราเห็นนะฮะก็คือให้ร้องเพลงชาติ
<chuckles> ค่ะ อืม
เป็นเพลงที่ทุกคนเนี่ยต้องร้องได้ จากที่ร้องง่ายๆฮะแต่ว่าเมื่อฤทธิ์สุราเนี่ยเข้าไปไง
อืม
เรื่องง่ายๆก็กลายเป็นเรื่องยากขึ้นมาทันทีนะครับอย่างที่ทางตำรวจเขาบอกครับร้องแบบนี้เมื่อไหร่จะจบเพลงนะครับเมื่อเห็นสภาพก็ไม่ไหวนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เลยว่าอ่ะทีหลังเนี่ยอย่าไปกินเหล้านะถ้ากินเหล้าปุ๊บเนี่ยก็ขอให้กลับก่อนสี่ทุ่มนะฮะอันนี้โอ้โหเมาก็เมาก็ออกจากบ้านจะกลับบ้านก็หลังสี่ทุ่มด้วยเนี่ย
เออ ใช่ อืม คือทางการเขาก็บอกแล้วว่าดื่มเหล้าดื่มสุราอะไรได้แต่ว่าอยากให้ดื่มคนเดียวอยู่ที่บ้าน
อ่า ครับ ครับ
อย่ารวมกลุ่มกันนะคะ ก็ช่วยช่วยกันเนาะไม่อยากที่ให้เชื้อมันกลับมาระบาดอีกคราวนี้ห้ามอีกเนาะโอ
อ่า เราไม่รู้ไงด้วยความเมาไงปกติ้จะใส่แมสก็เอาแมสโยนทิ้งปกติต้อง
ใช่
ฉีดเจลล้างแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย
เออปกติดูแลตัวเองลืมไปหมดเลยทำยังไงล่ะ
อ่าคราวนี้พอ ฤทธิ์แอลกอฮอล์ครับทำให้เราขาดสติฉะนั้นนะฮะก็ดื่มให้แบบเป็นเป็นยานิดๆหน่อยๆก็พอเลยนะครับ
ต้องช่วยกันนะเออ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มกันแบบนี้นะคะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ